สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพูดถึงความเหนือกว่าในเรื่องของการป้องกันทำไม Proofpoint จึงเป็นพาร์ทเนอร์ความปลอดภัยที่ไม่ควรมองข้ามในปี 2024 ในโลกที่ภัยคุกคามทางไซเบอร์มีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วการป้องกันและความปลอดภัยทางไอทีไม่ใช่แค่เรื่องของการเพิ่มเติมคุณสมบัติหรืออัปเดตซอฟต์แวร์อีกต่อไปแต่เป็นการลงทุนที่จำเป็นสำหรับอนาคตขององค์กรทุกขนาด Proofpoint ผู้ให้บริการโซลูชันความปลอดภัยทางไซเบอร์ชั้นนำนำเสนอการป้องกันที่ตอบโจทย์และอัปเดตอย่างต่อเนื่องเพื่อรับมือกับภัยคุกคามที่ไม่หยุดนิ่งต่อไปนี้คือการเจาะลึกเหตุผลว่าทำไมในปี 2024 Proofpoint จึงเป็นเครื่องมือที่คุณไม่ควรมองข้ามเมื่อพูดถึงการลงทุนด้านความมั่นคงของข้อมูลและระบบไอทีของคุณ ความสามารถในการปรับตัวต่อภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงไป หนึ่งในจุดแข็งที่สำคัญของ Proofpoint คือความสามารถในการปรับตัวอย่างรวดเร็วต่อภัยคุกคามที่ไม่หยุดนิ่ง Proofpoint ใช้เทคโนโลยีการเรียนรู้ของเครื่อง Machine Learning เพื่อวิเคราะห์และตอบสนองต่อพฤติกรรมของมัลแวร์ที่มีการพัฒนาใหม่ๆ อย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นแรนซัมแวร์ที่เข้ารหัสข้อมูลของคุณเพื่อเรียกค่าไถ่อีเมล phishing ที่พยายามขโมยข้อมูลสำคัญหรือ Zero Day Exploit ที่หายากและยากต่อการตรวจจับการมีเครื่องมือที่สามารถติดตามและป้องกันภัยคุกคามเหล่านี้ได้ทันท่วงทีคือการมีอาวุธที่ทรงพลังในการป้องกันระบบไอทีของคุณ การปกป้องข้อมูลอย่างเข้มงวด Proofpoint ไม่เพียงแต่ป้องกันการโจมตีจากภายนอกเท่านั้น แต่ยังช่วยป้องกันการรั่วไหลของข้อมูลจากภายในองค์กรด้วยการใช้ Data Loss Prevention DLP ที่เข้มงวด Proofpoint ช่วยให้องค์กรสามารถตรวจสอบและควบคุมการเคลื่อนไหวของข้อมูลสำคัญไม่ว่าจะผ่านทางอีเมลไฟล์แชร์หรือแม้แต่บนแพลตฟอร์มคลาวด์ทำให้คุณสามารถมั่นใจได้ว่าข้อมูลของคุณจะปลอดภัยจากการถูกขโมยหรือถูกเข้าถึงโดยไม่ได้รับอนุญาต ความเชี่ยวชาญในการป้องกันภัยคุกคามทางอีเมล อีเมลยังคงเป็นหนึ่งในช่องทางหลักที่ภัยคุกคามทางไซเบอร์ใช้ในการเข้าถึงระบบขององค์กรการป้องกันอีเมลของ Proofpoint นั้นไม่เหมือนใครด้วยการใช้เทคนิคการวิเคราะห์ขั้นสูงและการตรวจจับรูปแบบพฤติกรรมที่สามารถแยกแยะอีเมลที่เป็นอันตรายออกจากอีเมลปกติได้อย่างแม่นยำ การลงทุนในระบบนี้จึงเหมือนกับการมีเกราะป้องกันคุณภาพสูงที่คอยจับตาดูทุกการเคลื่อนไหวที่เข้ามาในองค์กรผ่านทางอีเมล การตอบสนองต่อภัยคุกคามแบบครบวงจร การรับมือกับการโจมตีทางไซเบอร์ไม่ได้หยุดอยู่แค่การป้องกันแต่ยังรวมถึงการตอบสนองและการกู้คืนจากภัยคุกคามด้วย Proofpoint มีแพลตฟอร์มการตอบสนองต่อภัยคุกคามที่ช่วยให้องค์กรสามารถตอบสนองต่อการโจมตีที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพไม่เพียงแต่ช่วยลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นได้แต่ยังช่วยให้องค์กรสามารถกู้คืนข้อมูลและระบบได้เร็วขึ้น ลดระยะเวลาที่ระบบหยุดทำงานและความสูญเสียทางธุรกิจ การลงทุนที่คุ้มค่า การเลือก Proofpoint ไม่เพียงแต่เป็นการป้องกันองค์กรของคุณจากภัยคุกคามทางไซเบอร์ในปัจจุบันเท่านั้น แต่ยังเป็นการลงทุนในอนาคต Proofpoint นำเสนอการอัปเดตและการพัฒนาคุณสมบัติอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ทันต่อภัยคุกคามใหม่ๆที่อาจเกิดขึ้นในโลกไซเบอร์ที่ไม่มีอะไรแน่นอนการมีพาร์ทเนอร์ที่เชื่อถือได้และมีความสามารถในการป้องกันระดับสูงเช่น Proofpoint จึงเป็นการลงทุนที่ไม่สามารถละเลยได้ การลงทุนใน Proofpoint หมายถึงการลงทุนในความมั่นคงของข้อมูลและระบบไอทีของคุณ เพราะในยุคที่ข้อมูลคือหัวใจหลักของทุกองค์กรการมีความปลอดภัยที่เข้มงวดและทันสมัยคือสิ่งที่ขาดไม่ได้ดังนั้น Proofpoint จึงเป็นเครื่องมือที่คุณไม่ควรมองข้ามในปี 2024 สนใจติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บริษัท SOFTDE'BUT จำกัด